สรุปม้วนเดียวจบ คดีน้องชมพู่ ยิ่งขุดยิ่งลึก ยิ่งบานปลาย เป็นอีกหนึ่งคดีที่กำลังได้รับความสนใจ ไปทั่วทั้งสังคมไทย อยู่ในขณะนี้สำหรับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย3 ขวบ ที่หายออกจากบ้านพัก ที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร บริเวณภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพักประมาณ 5 กิโลเมตร ผ่านมาหลายเดือนแล้ว ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ หากย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของเรื่องราวดังกล่าวนั้น เกิดจากการหายตัวปริศนาน้องชมพู่ ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ก่อนจะพบเปลือยกายเสียชีวิตบริเวณป่าภูเหล็กไฟ บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร และได้มีการชันสูตรพลิกศพ 3 รอบ แต่ก็ไม่มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีผู้ใด โดยทางด้านโลกสังคมออนไลน์ และผู้ที่ติดตามข่าวน้องชมพู่ รวมถึงพ่อแม่น้องชมพู่ต่างพุ่งเป้าไปที่ลุงพล ลุงของน้องชมพู่ เนื่องจากคุณแม่ได้เผยว่า ลุงพลไม่ได้มาที่งานศพเลย ทั้งที่บอกว่ารักหลานสาวคนนี้มาก ส่วนทางด้านลุงพลออกสื่อหลายครั้งที่พูดไม่ตรงกัน เพราะสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่บอกกับแม่ว่ายังไม่ได้บอกใครว่าน้องหาย จนเดินไปถึงบ้านป้าแตน ซึ่งตอนนั้นเหลือแค่ป้ากับลูกของป้า แต่ลุงพลออกมาบอกว่าเจอสดิ้ง แล้วสดิ้งบอกว่าน้องชมพู่หายไป ซึ่งข้องใจว่ารู้ก่อนหรือหลังไปรับพระกันแน่ เพราะพูดไม่ตรงกันกับสดิ้งที่บอกว่าไม่เจอลุงพลที่บ้าน ซึ่งแม่เชื่อว่าสดิ้งจำไม่ผิด และพูดตรงกันทุกครั้ง อีกทั้งสดิ้งยืนยันว่าไม่ได้โกหก นอกจากนี้ในคดีดังกล่าวยังเกิดกระแสสังคมตั้งข้อสงสัยแม่น้องชมพู่ว่าทำไมไม่เสียใจที่น้องจากไป แม่อธิบายว่าแม่ได้มานั่งเสียใจออกทีวีทำใจและต้องรีบหาน้อง ตอนเย็นก่อนจะเจอศพก็กำลังจะไปทำพิธีหาร่างทรง ก็บอกว่าจะพบลูกสาวภายในเวลา 19 นาฬิกา และอีกอย่างมีตำรวจมาหาตลอด เราก็ไม่มีเวลามานั่งร้องไห้ผ่านสื่อ ขณะที่ทางด้านพ่อน้องชมพู่ก็ได้ตอบคำถามสังคม เรื่องที่หลายคนสงสัยว่า วันที่น้องหายไป พ่ออยู่ที่ไหน โดยพ่อระบุว่าไปไถนาออกจากบ้าน 7:30 น.ไปถึงนา มีคนเลี้ยงควายเป็นพ่ออยู่ตลอดเวลา ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ชุดสืบสวนสอบสวน ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน ได้ออกแถลงรายงานความคืบหน้าทั้งหมด โดยระบุว่า 1. การชันสูตรพลิกศพของน้องชมพู่ นั้นทางพนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารรายงาน จากแพทย์ ผู้ตรวจชันสูตร จากโรงพยาบาลดงหลวง จากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี และแพทย์ผู้ตรวจชันสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อนำมาประกอบในคดีอาญาต่อไป โดยระหว่างนี้การทำงานของเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวน เป็นการประสานข้อมูลกับแพทย์ตามรายงานการตรวจศพ เบื้องต้นจากแพทย์ผู้ตรวจเท่านั้น ซึ่งทางแพทย์ผู้ร่วมตรวจชันสูตรพลิกศพน้องชมพู่จะได้มีการประชุมร่วมกันเพื่อสรุปการชันสูตรอีกครั้งในสัปดาห์หน้า 2. ขณะนี้ผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์จากวัตถุพยานทั้งหมด 101 รายการยังอยู่ในระหว่างการตรวจหาสารพันธุกรรม DNA ทำการตรวจไปแล้ว 62 รายการ และโดยทำการเก็บตัวอย่างบุคคลเปรียบเทียบสารพันธุกรรม DNA จำนวน 115 ตัวอย่าง ทำการตรวจไปแล้ว 82 ตัวอย่าง 3. การสอบสวนปากคำบุคคลทั้งหมดเป็นการสอบสวนปากคำในฐานะพยานในคดีทั้งสิ้น โดยแบ่งเป็นการซักถามปากคำโดยเจ้าหน้าที่สืบสวนจำนวน 937 ราย บุคคลภายในหมู่บ้านกกอกจำนวน 278 ราย บุคคลพ้นโทษในจังหวัดมุกดาหาร สกลนคร และกาฬสินธุ์จำนวน 478 ราย บุคคลที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่เกิดเหตุ หมู่บ้านกกอกจำนวน 181 ราย และสอบสวนปากคำโดยพนักงานสอบสวนเพื่อประกอบสำนวนจำนวน 63 ปาก ซึ่งยังไม่ได้มีการสอบสวนปากคำบุคคลใดในฐานะผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยแต่อย่างใด 4. ทั้งนี้ขอความอนุเคราะห์ความร่วมมือจากสื่อมวลชนระมัดระวังในเรื่องการนำเสนอข่าวว่าจะมีการออกหมายจับบุคคลใด ในฐานะผู้ต้องหาในคดีนี้ ซึ่งยังไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด เกรงว่าอาจจะกระทบต่อสิทธิส่วนบุคคล หรือชื่อเสียงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ 5. ตามข้อ 2 นั้นทางเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนจำเป็นต้องขอความร่วมมือทุกภาคส่วนทั้งสื่อมวลชนเจ้าหน้าที่รัฐและเอกชนอาสาสมัครต่างๆที่ได้ขึ้นภูเหล็กไฟไปยังจุดพบร่างของน้องชมพู่ ในวันที่ 14 พฤษภาคมในการออกมาแสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่งานสอบสวนสืบสวนเป็นการส่วนตัวโดยเจ้าหน้าที่จะดำเนินในทางปกปิดอย่างแน่นอนเพราะเจ้าหน้าที่มีความจำเป็นจะต้องทำการจัดเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรมหรือ DNA ของผู้ที่ได้ขึ้นไปภูเหล็กไฟเพื่อนำมาเปรียบเทียบคัดแยกออกจาก DNA ของบุคคลต้องสงสัย แต่มิใช่เป็นการตรวจเปรียบเทียบว่าเป็นผู้ต้องสงสัยหรือไม่แต่อย่างใด 6. สมมุติฐานในการตั้งประเด็นในการสืบสวนในทางคดีในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเรื่องเด็กเดินขึ้นไปแล้วเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟได้หรือไม่หรือเกิดจากการกระทำของบุคคลอื่นๆล้วนเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนในการคลี่คลายคดีทำความจริงให้ปรากฏต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและสังคมซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งไป ทั้งนี้ยังอยู่ระหว่างรอผลการรวบรวมพยานหลักฐานตลอดจนผลจากการชันสูตรพลิกศพและผลการตรวจจากกองพิสูจน์หลักฐาน 7. ส่วนที่มีการสัมภาษณ์บุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีและไม่เกี่ยวข้องกับคดีรวมถึงการนำเสนอเรื่อง ความเชื่อ และไสยศาสตร์ก็เป็นแนวทางการนำเสนอข่าวสารสู่ประชาชนซึ่งประชาชนควรได้โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่ได้ส่งผลต่อการชี้นำแนวทางการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใดเพราะทางคดีจะต้องใช้หลัก ในการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด รวมทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ประกอบ ทั้งนี้บทสรุปเรื่องราวการตามหาล่าตัวคนร้าย ที่พรากลมหายใจของน้องชมพู่จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันต่อไป แต่เท่าที่เห็นตอนนี้ ยิ่งสื่อแข่งกันขุดคุยข้อมูลเจาะลึกมากเท่าไหร่ก็ดูเหมือนคดีจะยิ่งบานปลายไปเรื่อยๆแล้ว